เอาแล้วครับผมก็วันนี้พบกับผมอีกแล้วนะครับกับ GGMONEY วันนี้เราจะมา แนะนำเว็บชื่อว่า aftcrypto.com นะครับ เป็นเว็บเคลม Bitcoin 5 นาทีนะครับผมไม่ต้องทำเหมือนเว็บไซต์ที่ผมรีไปแล้วนะ แค่ใส่ address แล้วก็ สามารถทำได้เลย ก็โอเค เราจะเห็นช่องใหญ่ๆนี้นะครับที่เขียนว่า enter your bitcoin address น่ะเราก็เอาที่อยู่น่ะมาใส่ไปเลย นะครับ ผมลืมบอกนะครับ การจ่ายนะครับ จ่ายจริงนะ ดูนี่ ก็นี่เป็นหลักฐานการจ่ายของคนที่เขาเคลมไปนะครับ นี่เลย ก็เข้าหมดเลยนะ โอเค หลังจากนั้นเราก็แก้ captcha ไปนะครับตรงนี้ เห็นไหม เว็บนี้จะง่ายหน่อยนะครับ เพราะว่า เราแค่เคลม แล้วก็ใส่ address เข้าไปแค่นี้นะครับ ก็ police driver nurse verify captcha ไปนะ หลังจาก verify captcha เนี่ย ด้านบนเขาจะมีบอกอยู่นะว่าอัตราการได้ของเราเนี่ยจะได้อะไร เราจะ 70% น่ะจะได้เป็น Bitcoin 1 Bitcoin นะครับ แล้วก็ 30% เนี่ยจะได้เป็น2 Bitcoin เนาะ ก็ แล้วแต่ อาจจะสุ่มได้เนาะ ก็กด sponsor link ไปเลยครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้อัตราอย่างนี้ ประมาณนี้เลย แล้วเราก็กดคลิกต่อไปเลยนะครับ แล้วก็รอนะครับ รออีก10วิ หลังจากนั้นเราก็รอ10นาทีนะไป10วินะครับ โอเคนะครับ หลังจาก10วิเนี่ยมันจะให้เป็น ลิงก์ตัวสีแดงมานะครับ จากที่มันบอกว่าพีท มันบอกให้รอนั่นแหละนะครับ ก็กด continue ไปได้เลย แล้วก็มันก็จะเลือกมาล่าให้เราเก็บลิงก์ไปนะฮะ เรากดไป มันก็จะให้เรารออีก10วินาทีนะครับ ก็รอไปนะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เราเนี่ย ทำการเคลมมาแล้วเนี่ย มันก็จะ บอกกับเราเหมือนเดิมเลยนะ ตอนแรกก็เป็นให้เรารอนะครับ แล้วก็เป็น10นาที แล้วก็กด get link ไปอีกทีนึง ครับผม ก็นี่แหละนะครับ การเคลมเว็บนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้เลย ซึ่ง มันง่ายมากเลยนะครับผม แค่เราเอา ที่อยู่ Bitcoin เนี่ยมาใส่ ตรงช่องตรงกลางอะนะครับ แล้วก็กดลิงก์ไม่กี่ลิงก์นะครับ ก็เคลมไปแล้วเนี่ย1 Bitcoin นะครับ ไม่ใช่1 Bitcoin สิ1 Satoshi นะครับเขาเรียกกันว่า1 Satoshi ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้อ่ะเดี๋ยวผม รอให้1นาทีแล้วกันมาดูกันว่า เราสามารถเคลมได้ครั้งนึงไหม คือเว็บเนี่ยมันจะดีตรงนี้ว่า เราอะเคลมได้อีก1ครั้งนะครับ ก็คือเราเคลมไปปุ๊บรอ1นาทีเคลมอีกที รอ1นาทีเคลมอีกทีอย่างเงี้ย มันจะดีตรงนี้นี่แหละอ่ะ เดี๋ยวผมทำให้ดูอีกสักรอบนึงแล้วกัน โอเค นี่ได้มาละ เราก็กดล็อกอินมาเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็นี่ รถบัสหารถบัสครับ อ้าว ผมลืมน่าจะกดลืมกดอันหนึ่งนะ โอเคครับ แล้วก็ ostrich hippo giraffe monkey อ่ะมานี้เลย สปอนเซอร์ โอเค สนใจนะครับ โอเคเนี่ย เห็นปะ เราก็กดไปได้เลย รอ รถแท็กเตอร์นะ บางทีมันจะไปแปลแปลกๆหน่อยนะ แต่ว่าส่วนมากจะเป็นรถยนต์นั่นแหละ หาเรือนะ ประมาณนี้เลย แล้วก็รอไปนะครับ 10 วิ อ่ะ มันก็จะประมาณนี้เลย แล้วกด continue ต่อนะครับ เหมือนเดิมเลยนะ อย่างเงี้ย เนี่ย กด get link ทำให้ดูรอบที่2นะ เผื่อแบบว่า มันจะเคลมได้ไหมนะครับ ส่วนมากก็เคลมได้นั่นแหละนะ หลังจากนั้นก็กด get link ไปเลยนะฮะ ครับ น่าจะไปโดนเลยสักอย่างหนึ่ง มันจะมีอีกอันหนึ่งนะครับก็คืออันนี้ คือบางทีมันให้เราแบบว่า short link กับมันจะไม่เหมือนกัน เมื่อกี้จะ error นะ บางทีลิงก์มัน error เนาะ แต่อันเนี้ยต้องเลื่อนลงมาล่างสุดเห็นไหม go to step 2 ไปเลย แต่นี่ผมปิด adblock ไว้นะครับ ก็เคลมประมาณนี้แล้วกันนะ เพราะว่าผมว่า ทุกคนน่าจะเคลมได้แหละเนี่ย แล้วก็เว็บเนี้ยมันมีหลาย หลายเหรียญด้วยนะครับผม ไม่ใช่มีแค่เหรียญบิตคอยน์เนาะ ถ้าใครสนใจเนี่ยก็กดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผม ลิงก์สมัครอยู่ด้านล่าง ผมจะแปะ ลิงก์สมัครไว้ให้นะครับผม ก็ในวันนี้ อย่าลืมกด Subscribe แล้วกดไลค์กับผมด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเนาะ ก็ขอบคุณที่ ท่านผู้ชมทุกๆคนมาดูคลิปนี้นะครับผม ขอบคุณครับ